ซึ่งวันนี้ 24 กันยายนก็ครบรอบ 2 เดือนพอดีนะครับหลังจากเกิดเหตุการณ์กัมพูชาเปิดฉากโจมตีไทยเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมาขณะเดียวกันพื้นที่อีสานใต้เองเนี่ยชาวบ้านในพื้นที่ก็กังวลเหมือนกันนะครับว่าอาจจะไปซ้ำรอยกับที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วที่มีชาวกัมพูชารุกล้ำเข้ามาเพราะว่ามีเหตุการณ์ชาวกัมพูชาเนี่ยมาปลูกสวนมะม่วงเลยนะครับแล้วก็ลุกล้ำชายแดนไทยยาวกว่า 7 กิโลเมตรนะครับนอกจากปัญหาเขตแดนที่กัมพูชารุกล้ำไทยทั้งชายแดนพื้นที่ภูมะเขือจังหวัดศรีสะเกษช่องอานม้าอุบลปราสาทตาเมืองทมปราสาทตาควายที่สุรินทร์และพื้นที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วเรายึดคืนกลับมาได้แล้วและก็ยังยึดคืนไม่ได้บางส่วนมาพบหมู่บ้านปริศนาครับคุณสจีคุณผู้ชม
ค่ะ
คือลักษณะคล้ายกับบ้านหนองจานเลยที่สระแก้วครับที่ชาวกัมพูชาบุกรุกแผ้วถางแล้วก็ปลูกต้นมะม่วงรุกล้ำเข้ามาในเขตไทยตั้งแต่บริเวณป่าชายแดนด้านทิศตะวันตกหลังกาสิโนชายแดนช่องจอมช่องคลาขมุมรุกเข้ามามากกว่า100 เมตร
อืม
ไปจนตลอดแนวเลยเป็นช่วงๆนะครับ
ค่ะ
ไปจนถึงช่องระยีใกล้กับผาลับตะวันและช่องปลดต่างตรงข้ามหมู่บ้านสกลที่ตำบลตะเคียนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ตลอดแนวชายแดนกว่า 7 กิโลเมตรเลยครับ
อืม
แม้ว่าฝ่ายความมั่นคงระดับท้องถิ่นจะเจรจากับฝั่งกัมพูชาเมื่อหลายปีก่อน
ค่ะ
เหมือนเดิมเราพยายามทักท้วงแล้วแต่กัมพูชาก็ยังเพิกเฉยอยากให้ทหารยึดคืนพื้นที่ที่ถูกกัมพูชารุกล้ำแดนกลับคืนมาให้หมดครับ
ที่นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ คล้ายๆกับที่หนองจานเนาะก็มีชาวกัมพูชารุกล้ำเข้ามาปลูกมะม่วงล้ำเข้ามาเขตของช่องจอมช่องคลาขมุมตรงนี้ ก็ล้ำเข้ามาก็เยอะพอสมควร ลึกเข้ามาประมาณเกือบ100 เมตร ยาวตลอดแนว แต่อีกโซนหนึ่งก็โซนที่ช่องบนต่างช่องระยีตรงนั้นก็เยอะโซนนั้นเลยเยอะครับเยอะมากหลายร้อยเมตรเข้ามา เป็นไร่มะม่วงเคยไปเจรจาแล้วด้วยรอบหนึ่งเขาก็ขอเก็บผลผลิตก่อน แต่ทำลายให้ เขาอยู่จากวันนี้ก็ไม่เห็นทำลายเลยก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ทีนี้ไปดูบรรยากาศการค้าขายที่ด่านช่องจอมกันหน่อยนะคะแม้ร้านค้าส่วนใหญ่จะปิดแต่ก็ยังมีบางร้านค่ะเปิดขายนะคะโดยเฉพาะอาหารของสดพืชผักผลไม้ที่จำเป็นต้องซื้อไปดำรงชีวิตในแต่ละวันแต่ก็ต้องยอมรับค่ะว่าแม้จะค้าขายได้แต่ว่าบรรยากาศมันเงียบเหงาไม่ค่อยจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวเหมือนเมื่อก่อนเลยค่ะ นี่นะเราก็เป็นห่วงกันนะคะตอนนี้สถานการณ์ก็ยังคงเป็นอยู่แบบนี้บางพื้นที่ก็ยังมีความตึงเครียดเกิดขึ้นค่ะ
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ